สวัสดีค่ะ วันนี้ตอนเช้าก็ไม่เช้าแล้วเนาะสายแล้วเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านแม่จี ชาแนล นะคะ จะมาโอ้นานเป็นเดือนแล้วเนาะตั้งแต่ฝนตกติดติดกันนะแม่จีก็ไม่ได้เข้ามาดูนาเลย โอ้โหสวยใหญ่ก็ใหญ่มากเชียวอือแต่เจ้าของเออเขาทำดีมากๆเลยเนาะเนี่ย แต่ว่า มันก็ร้อนจังเลยตอนนี้แต่เห็นก็ว่าฝนจะตกนะก็เลยรีบมาก่อนเลยกลับโอ้ออกจากตลาดยังไม่เข้าบ้านเลยนะเนี่ยเออแวะที่นาก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวถ้าฝนตกก็ไม่ได้ออกมาอีกอ่ะ ก็เลยเออจะลองเข้ามาดูที่นาแป๊บนึง ก็ไม่มีอะไรนะคะเนาะ แม่จีก็จะพามาเลาะทุ่งเลาะนาอยู่แบบนี้แหละเออแต่ว่า ต้นหญ้าตรงเนี้ยลุงเขาก็ตัดไปแล้วให้วัวไปหมด ที่เขาปลูกปลูกไว้เนาะปลูกไม่ให้ดินน้ำเบื่อไม่ให้น้ำเซาะ ไม่ให้น้ำเซาะเข้ามาถึงเออ เขาเรียกอะไรอะ น้ำเซาะมาถึง ถึงถึงนาน่ะเออแต่เขาก็ทำดีมากๆเลยนะเขาก็ ทำทุกอย่างแหละที่ว่าเออถนอมนาไว้อะไรอย่างเงี้ยแหละเลยนะถึงได้ถึงได้ ถึงได้รู้ว่าเออเขาก็รักเราจริงเนาะเขาก็ทำให้เราจริงๆ อันไหนที่จะดีเขาก็ทำให้เราหมดแหละ นี่นี่สงสัยจะใกล้อีกแล้วมั้งนี่เนาะ แต่ละมื้อแต่ละวันมันก็ไม่เหมือนกันเนาะท้องฟ้าก็ได้เนาะ เนี่ย เออแต่ว่าเสียงน้ำไหลจ๊อกๆอยู่ตรงนั้นแต่น้ำไม่มีขาดนะคะเนี่ยน้ำไม่มีขาดเลยเด้อ เขาจะเขาจะเป็นคนขยันและไม่เคยให้น้ำขาดนาเลยนะ ก็จะมีบ้างช่วง แต่ว่าถ้าช่วงแบบนี้อ่ะไม่มีให้มีหรอกถ้ามีเดี๋ยวมีหญ้าเยอะโอ้โหไม่มีหญ้าเลย แล้วเราเรานานี้เราไม่ได้ปลูกขายไม่ได้อะไรใช่ไหมล่ะเออเราก็ปลูกกินไงเราก็ มีอะไรเราก็ทำไปตามนั้นแหละ ไม่มีคุมหญ้าไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละ เพราะว่ารู้ว่าเราพวกเราเราปลูกกินกันไม่ได้เอาขายไม่ได้อะไรไงแต่สำหรับแม่จีก็เอามา เอามานึ่งขายบ้างกินบ้างเป็นเรื่องปกติเนาะข้าวเหนียวเนาะแล้วก็ลูกชายก็ไม่ค่อยจะกินข้าวเหนียวก็เลย ข้าวเจ้าก็ไม่ได้ปลูกหรอกถ้าปลูกก็ต้องแยกอ่ะ นั่นแหละ เดี๋ยวถ้าไม่แยกมันก็ปนกันที่มานี่ก็ไม่ใช่อะไรหรอกเนี่ยเห็นข้างหลังหลังบ้านน่ะเห็นไหมล่ะข้างหลังบ้านนาข้างหลังบ้านน่ะ จะปนไปหมดเลยเนาะ อีก อีกที่นึงมีรวงขึ้น อีกที่นึงยังไม่เห็นจะเป็นท้องยังไม่มาเลยอะไรอย่างเงี้ยป้า ถ้าอย่างนั้นน่าสงสารเขาเนาะ เออสงสารเขาจริงๆนะน่ะสงสารคนทำนะน่ะ จะทำยังไงล่ะน่ะเออ พูดถึงอาจจะทำยังไงเนาะ มันก็ได้อยู่อย่างนั้นแหละ เพราะว่า ความจริงอะเนาะ เขาเขาเอามาหยอดเนาะ ทางนี้จะมีไหมอะไรอย่างงี้เนาะจะเข้ามาดูว่าเออ มันมันจะมีพันธุ์อาจจะพันธุ์มาปนกันเนาะพันธุ์อาจจะปนกันอะไรประมาณนี้แหละ แต่ทางนี้ไม่มีมีนิดเดียว เออคอยยังชั่วหน่อย สบายใจหน่อย ก็ นี่แหละไม่กล้าลงมาเยอะถ้าลงมาเยอะเดี๋ยวก็ เออแต่ว่าอันนี้มันก็พอๆกันหมดเลยเนี่ย เนี่ย เพราะว่ามีไม่มีก็พอๆกันเลยข้าวกำลังมาเนาะ ถึงนู่นละต้นอะไรนั่นน่ะ ต้นงิ้วเนาะแต่ต้นงิ้วนี่ไม่มีดอกนะ ปกติธรรมดาก็จะมีดอก ต้นงิ้วตอนนั้นอยู่ตรงนี้ต้นนึงแต่เขาตัดออกไปแล้วเขาบอกว่านกมันเยอะ ต้นงิ้วนั้นน่ะดอกดีดีดอกงาม แล้วก็มาเก็บ อ่าทำเอามาใส่ดอกงิ้วเอามาใส่น้ำงิ้วไง นั่นแหละ เพราะว่าแต่ละมื้อแต่ละวัน เขาก็จะไม่ ไออากาศเขาก็จะไม่เนี่ยโอ้วันนี้แดดมากเลยหาว่าฝนจะตกเป็นไง เออ เมื่อกี้เขาก็บอกอยู่นะว่าฝนจะตก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็เลยรีบจากตลาดแล้วก็มาเลยทีนี้ ไม่สนใจละเออเดี๋ยวฝนตกทำไงอะมาไม่ได้อีก เพราะนาเราก็ไกลบ้านก็ไม่เชิงไกลหรอกเราเดินทุกครั้งแล้วก็ นอกจากว่าเราจะแวะถ่ายหรือไม่แวะถ่ายแค่นั้นเอง ก็เดินมาทางนี้แหละเวลาเดินเนาะ แต่บางครั้งก็เดินไปทางนู้นข้างหลังบ้านบางครั้งก็เดินไปทางนู้น บางครั้งก็เดินมาทางนี้แต่ตอนนี้ตัดหมดแล้วตรงเนี้ย ตัดวัววัวเอาไปกินหมดแล้วล่ะ เขาลุงเขาก็ปลูกไว้ ดีหน่อยนึง ที่ว่าเออ ไม่เหมือนข้างหลังบ้านอ่ะข้างหลังบ้านมันปนกันไปหมดเลย สงสัยนั่นเขาหยอดเนาะ สงสัยมันจะปนมาตั้งแต่ตอนที่เขาหยอดหรือเปล่า นั่นแหละแต่จริงๆอะขึ้นตอนนี้ก็ก็ถูกต้องแล้วไงแต่บางบางที่ก็ บางหย่อมก็ขึ้นขึ้นเป็นกระหย่อมกระหย่อมอะ แล้วแล้วเห็นแล้วโอ้ตายแล้ว เสียดายจังเลย ไม่ใช่อะไรหรอก เสียดายข้าวที่ที่ว่าจะอันนั้นน่าจะทำไงอะอะไรอย่างเงี้ย ที่มันอะไรเนี่ย เสียงอย่างเนาะ อ๋อ หืม อ๋อเสียงอ่า นักท่องเที่ยวเพิ่นมาเที่ยวมา ขึ้นโดรน ขึ้นอะไรเขาเรียกอะไรอ่ะ เนี่ยเขาตรงเนี้ย เขาขึ้นไป นั่นแหละเอ่อพวกหลานๆแหละเขาทำเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวอะไรแบบเนี้ย เขาบอกให้ป้า ขึ้นสิไม่เอาตังค์สักบาทหรอกฟรีเฮ้อจ้างให้ก็ไม่ขึ้น <laughs> กลัว เขาบอกถ้าป้าขึ้นได้ให้ฟรีเลยค่ะนะว่า ไม่เอาหรอกป้ากลัว เนี่ยมาแล้วกลัวความสูง น่ะเนาะดูแป๊บนะเนี่ย อันนี้แหละ จะเห็นไหมเนาะ เออ แล้วป้าก็มืดมืดอืม เห็นบ่เนาะ ป้าก็เห็นแต่หน้าป้าเท่านั้นแหละวะเนาะลูก เออ อยู่ข้างบนอย่างนี้ใครเขาจะไปกล้าขึ้นเนาะ เออหลานก็ได้ อืม เข้าไปนู่นแล้วเมฆกีบฟ้าแล้ว ก็ขอขอบคุณนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะที่มีให้กับแม่จีเนาะ ก็ขอขอบคุณค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ